มีบ่หรือบ่มีสองก่อน เออบ่มีไป ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วบ่กล้ายอม
บ่บ่ได้หยุดปรับแล้วเนาะ
บ่มีแล้วไปแล้ว
โอ้ ย
ยังถามมาซื้อพอได้ตัวถามก็ได้
เออ
กูก็โลบ่ดอก เรียกอะไรตัวนี้บ่มีแต่เทพื้นที่จริงเหรอ
ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนอ่าบิ๊กใหญ่เนาะ
เบาบิ๊ก ไป
เดี๋ยวสิเก้าสิบเอ็ดสอง <laughs> เลยเลยเลย
สบายดีสบายดี เอฟ ซี คำแสงบ้านนาเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ส่องพงเอโกย
ส่องเฟิงอาก้อยเนาะ
ส่องคำแสงสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
ส่องคำแสงเด้ อ สบายดีมื้อนี้เนาะ หากันได้ถ่ายคลิปคู่กันวันนี้บ่เอ้ยสองแล้วตี สองแล้วไปเตะบ้านเด้
ซองบ่ เออ
คำแสงได้มาอยู่นำกันแล้วเด้อวันนี้เด้อ
ถือว่า
คำแสงใหญ่ทินใหญ่ทานมาแล้ว
ปักปักลักแล้วแหละเนาะถือว่าปักลักเลยแหละเนาะมาปักลักแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าคุยกันเรียบร้อยหมดเลย
ปักหลักแล้ว เออผู้ดีแล้ว ไปเฮ็ดเฮือนซอยกู
แม่นโอ้สบายเสียเอ้ย
เออก่อเป็นอยู่
กะ
โคตรอยู่พอดวะ
สบาย <laughs> ถ้าต้องใส่อันเสือกใส่ย่างเร่งแล้ว
ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปอัน
อย่ามันโคตร
กินข้าวเนาะทุกคน
อืมจะมุ่งเลยเสีย
กิน กินเฟอเอ้า
จะมุ่งเสีย
อย่ากิน โอ้ยบ่ายโมงหนึ่ง
โอ้ กินข้าวข้าวเช้าเนาะ
แม่น เพราะว่าเช้านี้เขากินซอยจุเลยเด้
เออ คักให้อีหลีพี่น้องแต่ว่า
อ่าน อลิตาโทรมาเว้ย
บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
จะไปใส่
อ้าวเจ้าคือหู
ฮะ
คอยออกมากินข้าว
เขาจะได้กระเจเขาสิเอาเครื่องไปซักอยู่ในเขียวนี่
กระแจ้ฮะ อยู่ใน
ห้องในตึกในท่านนะใน
ห้องนั่นแหละ
แล้วก็เจห้องเลยค่ะมัน
กระแจห้องตัวหนึ่งอยู่ในตองเดอร์ตองเดอร์ กงเตอร์กงเตอร์
ในปลั๊กไฟเบิ่งใน ในปลั๊กไฟใน เย้ห้องอยู่ในกระดานไฟ ในกระดานไฟใน
ไปทุกคน
เราจะไปกินยังก็
กินเฟอเอาซะ
เพื่อเพื่ออาหารดังกันเนาะใช่ป่ะ
อยากสดน้ำเออหานดังอะไร
เพื่ออาหารดังอยู่แคมป์คลองพี่น้องเนาะ คือปากเซ่
โอ้แดดอะไรวะ ขายขายมือได้รถนี่
จักมีแต่ว่าติดต่อเข้ามาเลยพี่น้องใครอยากได้เนาะใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาเลย
ซื้อไปไหนมันบ่ได้ตายดอก
มันสิตายยากมันขับ
มันบ่ตายจักมันยังดีอยู่
ดี ติอย่างเดียวพี่น้องค่านี่มันกินน้ำมันเท่านั้นเองแค่นั้นเองพี่น้องเนาะบ่มีหยัง
เพราะว่าจักมันสองพันป้ายบ่
นี่จักมันใหญ่มันเป็น
จักมันใหญ่เด้มันก็สมรถแคมรี่อยู่แหล้ว
มันเป็นรถ รถคนรวยขี่เสีย เดี๋ยวคนถูกขี่บ่ไหว
อันไปเฮ็ดใหม่นี่มันก็งามแล้วนะนี่
โอ้รถยังแจ่มๆเลย
ไปเฮ็ดสีใหม่เขาจะเฮ็ดฮะ
อืม บ่บ่ไหวแล้วคำแซงเนาะบ่ไหว
เนาะ
มันมันกับเปลืองน้ำมันแต่ว่าก็บ่บ่ปานใดดอกพี่น้องเนาะ
ให้ คำแสง เปลี่ยนรถใหม่สิซื้อไมตี้เอ็กเนาะกระบะรุ่นเก่า
แต่ง
แล้วก็แต่งซื้อๆน้อยเดียวนึงนะบ่แต่งหลายดอก
แต่งงามไปซื้อเนาะ แต่งน้ำกลัวน้ำได้
เออ
กูใส่ขี้น้ำอยู่ดอก
เออ เป็นรถกู
<laughs> เปลี่ยนกันขี่เสีย
ไมตี้เอ็กสับมันเท่ได้นี่รถคันนี้
มีแต่ว่าติดต่อเข้ามาเลยพี่น้อง
นี่กูมักรถคันนี้
ฮอนด้ายัง
ฮอนด้ายัง
โอ้โตโยต้า
โตโยต้า วีออสเอ้ยบ่แม่นวีออสนะ
วีออสบ่นี่บ่แม่
มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ วีออสบ่มีแล้วบ่
มีแต่ว่าติดต่อเข้ามาเลยพี่น้องทาง Facebook เนาะคำแสงบ้านนาหรือว่าเป็นเบอร์เก้าหนึ่งศูนย์แปดสามศูนย์สองสอง
ซื้อซื้อซื้อให้มันแน่ปิดให้มันแน่รถคันนี้เนาะ
อ่าเลยอยู่ปากเซ่พี่น้องมาเบิ่งได้เนาะ มาเบิ่งรถตัวจริงเลยมาเบิ่งมาครับ
กินบ่โบเซชวนนี่มีหมด
ว่า
เจ็บท้องบ่ ไปกินเฟอเอาไปทุกคน
บ่ปานใด
ไปพี่น้อง
เจอกันที่หานเฟอเด้อโอ้
สองสี่ศูนย์
เพื่อแสบปากเซ่
หมอโบก็ยังบ่ได้เมื่อ
ไว้ดิ ยังบ่ได้เมื่อ
มื้อนะพู้นแหละมื้อมื้อฮื้อมื้อฮื้อ
บอยเมื่อดอกพี่น้องให้อยู่จักอีก
ลา
เออ
จักสองสามมื้อ
ออกจากงานประจำเลยมาอยู่พี่เลย
มื้อฮื้อจังมื้อเนาะตอนน่ะเพิ่นลงมานำเฮาแหละ สิจ้างค่ารถให้ดอกอยู่นี่ก็
เอา
ไปพู โอ้ยสดน้ำเด้เนาะกินน้ำแซ่บๆ
ไปพี่น้องเดี๋ยวไป พบกันอยู่ห่านเพอ ปากซี่ไปดัง
โอ้ยมะม่วงยังนี่
ใช่
นี่
โอ้ไข่
มะม่วงหัว
ไม่ใช่โตมึงสื่อ
แดงแก้มแดง
ว่าแบบของอันคำซีออกมา
ไปกินมื้อน่ะอยู่ไส
อยู่หน้า
ว่าเดี๋ยวดิ
สนามแดง
เออเดี๋ยวไปสื่อมื้อกินเนาะ
แบบ คำซีออกมาว่าเดี๋ยวดิ
โอ้ขีดเห็นสมเลยเปรี้ยวปากเลยพี่น้อง
รัสเซียมาว่านนี่มะม่วงเออบักโต
มันนี่อยู่ทงย่างกลับไปกลับมาอยู่จักแล้วมันว่าปะในตู้เย็น
มันกินเลย โอ้ยอยู่ในตู้อะไรบักชีอยู่ใช่เดี๋ยวนี้
เว้นออกแต่เช้า
เว้นเว้นมันไป ตึงอีกแล้วนะกันซีอีกอะ
อ่า ตึงกันอีกเลย
เออ ตึงกันแต่เมื่อคืนนี่
ไม่แน่จะเป็นเมื่ออยู่
เช้านี้อะไร
เมื่อคืนนี้
จักเอซะ
เออ เพิ่งคัน
มีแต่อยากตึงกัน
คันนางน้อยเสร็จหามึงแล้วอย่าว่ากูอยู่ในห้องเด้อ กูไปแล้วฝนว่าสนายครูเขาอีก
เออ
ยังอันนี้มึงไปใช่นี่
เอา อยู่ไสสันหะ
ทั้งพุ่น
อีหลี
เออ
เออ
ผู้ มึงบ้าบ่ในโง่ในห้องแฮมนี่
เขาในเรือเนาะ ไป
ขาดโว้ย ไม่ได้กินด้นเลย
เอองัวคือสิมีแห้งเนาะสดเนาะ <laughs> บ่
มีแห้ง
มีหอน
มีแห้งมีแห้ง
มีหอนมีหอน บ่แม่นมีแห้ง มาพี่น้อง กินเพอน้ำกัน เขาลวกคักอะไรวะพอดีแบบ
พอดีงามเนาะ
เออ คือสิมีแห้งอีหลีรอพี่น้องเนาะมา กินเอ่อเพอแคมของเนาะ
กูไม่ได้กินด้นเลยเด่น
คือสิแซ่บวะ
กินแต่อัน
มีแห้งยาวเลยวะ
ยังวะ
กินแต่อัน
กินแต่มีเรื่อง
เส้นมีเลียง
แม่เรื่องอ่ะว่าเอาดิ
เป็นอะไร
นี่คือแม่ทอง เวลาเขาลวก
<laughs> นี่คือเมทัลอันนั้นพี่น้อง คำแสงอยากมันอยากมันเส้นอันนั้นไม่เคยกินปะ
อยากยัง
เส้นเส้นมีเส้นมีข้าวอันเดเส้นมีหน่อยๆมีปะอยู่นี่ มีขาวมีหน่อยนะเส้นหน่อยๆขาวๆนะมีบ่อยู่นี่ อยู่ส่วนหลายอยู่ลาวอยู่ลาวจะบ่ค่อยมี
ไปเอาไม่ถูกมา
เห็นนะเห็นอ่า
ไหน
เห็นอย่างเห็นอาหารเดียวคือคืออยู่แฟนซิปมอลเนาะก็อยู่อยู่นี่
มีบ่รู้ว่ามีสองก่อน เออบ่มีไป
ถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายคลิปหรือว่ากายอ
บ่บ่ได้หยุดปรับแล้วเนาะ
บ่มีแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ยังถามมาซื้อพอได้ตัวถามเขาดิ
ให้ของเพื่อนตรงนี้
ว่าจะช่วยไปตีมวย
อยู่ไส
ในเมืองเลยดิเยียนมวยก็แซนมาบอกกู
อ่ะมือมือหน้าก่อนจัดเป็นครูเป็นครูขึ้นไป
เออ
มึงจะ
เอาแต่กระปั่นเอา
ไป ไป มือหน้านัดเป็นครูเอาไปช่องครูสามครูหรือไป
มือหน้า บอกเขา ไปเป็นทีมหลายๆคนมันจะม่วนเสียกัน
กลัวไพ่ก็คือสียาคูกับบักซีเนาะ
มึงเว้นสกุเตตอนนั้นก็จะปีน
กูกูได้กันแล้วกับซีเนาะกูกูได้กันอยู่กับบักซี
เออ โอ้ยมึงเห็ดประเดียว
มันบ่เห็นกู
มึงอะเห็ดมัน ดีแล้วไง
ไปไปกันเป็นใหญ่ไปจอดปะนี่แหละไปทำกันก็ได้ เนี่ยจอดปะนี่
จอดป้าไม่นี่สักไก่แหละ
เทสั่งอยู่
บักโตก็อยู่หาไปลิ้นเว้ย มึงจะอยู่ยังอยู่นี่
อ่ะนอนน้ำเมียมันเนี้ยเว้ย
ไปหาถ่ายคลิปก่อน
มาได้กับไปมาได้มันกับบริโน
แป้งแล้วแหละ
เออ
เห็ดคลิปเรียบร้อย
มาได้มันกับบริโนน้ำเมียมัน
บอกเห็ดคลิปเรียบร้อย
ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพากันออกไปเฮือนบิ๊กใหญ่เนาะ
มันเป็นน้ำยัง
ไปกับอ่าทีมงานนี่แหละบ่าวดีมกำลังมาพี่น้องเนาะ
บิว น้ำเขากับบิว
เดี๋ยวเราสิ
มันมีหนามปนอะไรนะ
กำลังกินอันนั้นแล้วเนาะก็ออกมาพี่น้องถ่ายได้บ่หลายเพราะว่า
เปลี่ยน
อยู่ร้านเขาอันเปิดเพลงเนาะ
มืออื่นนี่สิไปหาเขียน
เดี๋ยวเราสิพากันออกไปเฮือนบิ๊กใหญ่พุ่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งดินนะโก้ย
มาได้ใจไปละ
เออ
กูก็โลบ่ดอก
เรียกอะไรตัวนี่ บอก มีแต่เทพื้นที่นี่มันหรอ
ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนอ่าบิ๊กใหญ่เนาะ
เบาบิ๊ก ไป
เดี๋ยวสิ พากันไปเบิ่งในคลิปอ่าเบาดีมพี่น้องตลกแห้ง
ไปใช่ละ
แฟนแฟนสอนแฟน โอ้ย
โปรแตกแล้ว
โป๊ะแตก ว่าสิมาแกล้งบิ๊กใหญ่เบาดีม
ปลดล็อกรถให้ด้วย
แล้ว
มึงอยากได้ยัง ตอนนี้ฮะ
มึงล็อกบ่ เออบ่ได้ล็อกไป
ตอนนี้มาฮอดอัน บ้านเบาบิ๊กแล้วเนาะทุกคนซูเปอร์แกงบิ๊กใหญ่พอละเจอมันแกงคือมันเห็นอยู่ในกล่องวงจรปิด
แก แกล้งบ่สำแกล้งบ่สำเร็จ
กล่องวงจรปิดมันก็มีเนาะอยู่ในนี้
บ่ฮู้ว่าเขามี เออนี่เห็นบ่พี่น้อง
มันก็เบิ่งในกล่องเนาะมันก็สลาดคือกันเว้ย
มานั่งทางล่างโอ้ย
เบิ่งรถบักแซงโคตร
อืมมึงขึ้นบ่นะ
กูขึ้นในมันสุดแล้วอันเนี้ย
สุดบ่
อือ
มันต่ำแห้งพี่น้องเนาะแต่จากพื้นปานนี้แหละจากพื้นหั่นพื้นท้อง
แต่ตีนมันถืออันนี้มันต่ำแห้งเลย พื้นมันบ่เป็นหยังติ
บ่เป็นหยัง
กี่กวางที่แบบ
มันเป็นแผ่นเหล็กซื่อๆแผ่นเหล็กมันตัน
ต้องทำมาตีกวางนะ
อันนี้กูก็ควงแล้วนะสุดควง
มันเป็นแผ่นเหล็กอันนั้นซื่อๆบ่เป็นไรดอก
อ่าแต่ว่ามันต่ำโพด
แผ่นเหล็ก อืมมันต่ำ
หามันต่ำดินกูฮะป้าอ้าวเขาคือเห็ดเหือนใช่เลยเว้ย
อ่ามึงบ่ทันเห็นบ่นี่มึง
หากะเห็ดตี้นี่
โอ้ มาเบิ่งอ่าดินเพิ่งอาก้อยเนาะพี่น้องเนาะ
สองเถื่อแล้วเด้อมึง
ดินอาก้อย ทมและไล่ไปได้เสียวตัวทมนี่
สามสิบแปดโลด
สามสิบแปดรถ
สิบสามล้านกีบ
สิบสามล้านกีบรถละเท่าไหร่ห้าแสน
ลดละ สามแสนห้า
โอ้
สามแสนห้า
อันนี้เด้ทางหน้าได้โตอันนั้นเคลียร์เว้าถามเขาอยู่
ใช่ มันบ่ได้อยู่กูถ่านี่แหละกูอยากได้ดินอันนี้แหละกูอยากปีนนามาพี่เลยเหือน
เออเฮ้ยอีหลี
ชุดว่า
อีหลีมึงสิปีนนาไปพูดมันบ่อันนั้น
ปีนาเหือนมาพี่ละซื้อบ่ มันบ่คัก
อืมแต่ว่าถ้ามึงบ่ได้ดินตัวนี้มึงก็ต้องปีนไปหัน
โอ้กูสิเฮ็ดอะไรเด้
เออ
ได้ทั้งนานี่ก็โอเคนะ
ฉันก็แม่นแต่ว่าเสีย
ฮะ
ทิศทางแม่นเมื่อตัวนี้ตัวทม
แม่นไว้แล้วอันถม
เออกวางอยู่พี่น้องกวางอยู่
กวางนะเว้ย
กวางอยู่กวางอยู่ นี่ครับว่ามึงได้ดินนะมึงตั้งมุมนั้น
ตั้งปินมาพี่เลย
เออตั้งมุมนั้นแล้วก็ทางนี้ก็เห็นเดิน
อืม
นี่ก็เดินบัดไรมึงมีมึงมีแผนยังมึงก็สร้างเพิ่มสร้างเพิ่มมันนะ
เบิ่งเนี่ยเขาก็จะเฮ็ดเฮือนใช่แล้วว่าสิเฮ็ดก่อนเขา มาพี่
เออพี่น้องนี่เนาะกำลัง เห็นว่าเอ่อเอาก้อยมาถมดินเนาะ หมดสิบสามล้านบ่พี่น้อง เสียงเพลงบ่ฮู้สิเข้าหรือบ่เข้าพยายามเว้าเว้าปกอยู่พี่น้องเนาะบ่อยากให้มันละเงินเสียงเพลงเพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์
เข้าอะไร เพื่อนพระลูกไม่เท่านะได้นี่
ก็เลยเว้าปกๆไว้อันนี้ ฮะ
เพื่อนลูกไม่เท่านะได้นี่
โอ้
แล้วไหวแท้
โอ้เขาเฮ็ดไว้อยู่แล้ว โอ้เขาเฮ็ดแบบ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะพอดีอยู่
มันก็กวางแล้วดิน
กว้างกว้างมาเบิ่งทางนี้แฮงกว้างพี่น้องโอ้ เห็นบ่ เต็มเลย
กวางนะเพื่อน
นี่แหละคันสิปลูกกับมึงปลูก ตัวนี้
นี่แล้วนี่มันแพงอยู่แล้ว ซื้อต้นใหม่นี่เลยนะ ต้นใหม่นี่เป็นเขตแดนเลย
เออ
ตอนนั้นกูก็สิเด้งซื้อเลยนะ
เช่าไพ่เลยเลย
อืม
นี่เห็นบ่
เด้งซื้อเลยปอกวางขนาดได้ฮะ
เป็นเหรียญ อืม
กลัวประมาณห้าสิบเมตร
แต่นี่ฮะโอ้อันนี้สันเด่น
อืม ลองโยบเบิ่งเด้อสมมุติว่าโยบแต่ในหอดเสาไฟ
เอาโยละแมตบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง <laughs> อะไรเลยเลย <laughs> บอดี้มีน้องบอดี้มาแข่งวิ่งใหญ่เนาะตอนนี้ก็ มาพากันเบิ่งดิน ไม้ไม้ โอ้ โยนโยนโยน มึงไปโยบเอาย่างดินเข้าอะนะ นี่ดินเจะคล้าของหอดนี่ <laughs> โยไปหอดพูน เอ
สี่สิบแปดโยบ
อ สี่สิบแปด
แปดโยบห้าสิบเมตร
โอ้ ประมาณห้าสิบเมตรเออเออเนาะ
ถ้าผู้ใดนี่โอเคเลยดิ
อ่ะพี่น้องกะสิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็มาลินเพื่อนบิ๊กใหญ่ น่าจะ ซุ่มแซวแม่โพ่งกันอยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ก็
เออเฮาก็บ่ได้มาด้นแหล้วเนาะ
บ่ได้มาดนแฮงคำแซงมา
ประมาณตั้งแต่เฮามาแต่สวรรณเขตพู้นแหละ
คำแซงอันนี้
คำแสงมาจากเถื่อซองตัวนี้
ข้างข้างที่ช่องตัวนี้เนาะเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สองตัวนี้
กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องกับทีมงานเฮา
โยนก้อนหินลงไปลองเบิ่ง
อย่าเฮ็ดน้องคอย โอ้ยเสือเปื้อน
โยนไปเลย
<laughs> เอาละพี่น้องเจอกันคลิปไหนพี่หน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้องสบายดี
บายบายทุกคน บ้านบาวิกกันแล้วพุ่นแหละทางหน้าเนาะ
สอง
สวมคีกันแล้วเลยซับซีคีใส่บาทเลย
สองไอ้น้องจังถึกตอนถือกันตอนพิษกันนะ
วันนี้สิมาคีให้ห้องน้ำมันเต็มเนาะ
อืมไป
บอโต้ก็เห็ดประคอทาอะไรปุ๊บ